ความสมดุล ความสมดุลหรือดุลยภาพ หมายถึง การจัดภาพให้เกิดการถ่วงน้ำหนักทั้งสองด้าน โดยมีแกนกลางเป็นตัวแบ่งออก โดยทั้งสองข้างจะมีความสมดุลหรือความพอดี ความสมดุลหรือดุลยภาพที่เหมือนกันทั้งสองข้าง คือ ความสมดุลที่มีซีกซ้ายและซีกขวาเหมือนกัน นิยมใช้ในงานที่ต้องการความศักดิ์สิทธิ์ เที่ยงตรง ความสงบนิ่ง ศรัทธา เลื่อมใส ให้ความหนักแน่น เงียบขรึม ดูสง่าเป็นทางการ เช่น โบสถ์ วิหาร พระพุทธรูป เป็นต้น ความสมดุลหรือดุลยภาพที่ไม่เหมือนกันทั้งสองข้าง ความสมดุลที่มีซีกซ้ายและซีกขวาไม่เหมือนกันหรือไม่เท่ากัน แต่เท่ากันด้วยความรู้สึก เพื่อต้องการให้ภาพมีการเคลื่อนไหว แปลกตา และไม่น่าเบื่อหน่าย นิยมใช้ในงานที่ต้องการดึงดูดความสนใจ มีอิสระในการออกแบบ